หลังจากเข้าสู่วงจรหาเงินมาหลายวัน ในที่สุดก็ถึงงานเทศกาลแรกของเกม นั่นก็คือเทศกาลแข่งม้านั่นเอง ไม่นับปีใหม่กับไวท์เดย์ที่ปีแรกเข้าร่วมไม่ได้นะ ซึ่งจากที่เคยเล่นในสมัยเครื่อง Nintendo Switch นั้น เราจะสามารถหาเงินก้อนโตจากเทศกาลนี้ได้ แต่เพราะเงินของเราตอนนี้มีไม่มากเท่าไหร่ จึงกะว่าจะเล่นแบบเน้นเข้าร่วมไปก่อนนะคะ โดยตอนนี้เราได้สนิทกับคนแคระแล้ว เลยสามารถจ้างพวกเขาให้มาช่วยรดน้ำได้แล้วค่ะ จึงทำให้งานในฟาร์มเบาลงไปเยอะ และเอาเวลาไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้น อย่างตอนนี้ก็เป็นการสะสมท่อนซุงกับเก็บทรัพยากรอย่างของป่าค่ะ ยังมีเวลาอีกนิดนึง งั้นเก็บซุงตรงนี้อีกหน่อยละกัน เอาล่ะ ก่อนเข้างานเทศกาลก็ต้องเซฟให้เรียบร้อย ตามธรรมเนียมของเรา ต้องอย่าลืมคุยกับทุกคนในงานทั้งก่อนและหลังเทศกาล แต่จริงๆก็คือ หากคุยในงานด้วยแล้ว จะเป็นการเพิ่มคะแนนความสนิทด้วยค่ะ โอเค คุยครบละ งั้นก็ไปหาเทศมนตรีได้ แต่ปีแรกยังลงแข่งไม่ได้ เพราะกว่าม้าจะโตก็ เก้าสิบ วัน หรือก็คือต้องเข้าฤดูหนาวปีแรกก่อนละนะ ดังนั้นตอนนี้ก็ทำได้แค่ซื้อตั๋วเพื่อทายผลม้าแล้วนะ เงินตอนนี้ของเราก็ไม่เยอะเท่าไหร่ คงต้องแลกเอาเข็มกลัดมาขายก่อนแล้วนะ เอาแบบ Play Safe ซื้อตั๋วเบอร์สามละกัน เย้ โชคดีที่ทายถูก เอาล่ะ ได้เวลาแลกรางวัล ไม่พอซื้อผลไม้อยู่ดี ยังไงก็ต้องเอาเข็มกลัดมาก่อนแหละนะ เท่านี้ก็หมดตัวแล้วนะ <laughs> ที่เหลือก็รับชมจนจบงานแล้วเนาะ โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับงานเทศกาลแข่งม้า เราก็ได้ของกลับไปขายตามเป้าหมายแล้วด้วย ถึงจะได้เข็มกลัดมาน้อยไปหน่อย แต่ก็กลับกันเลยละกัน เท่านี้ก็รอวันพรุ่งนี้ก็ได้เงินตั้งตัวก้าวแรกละ ขวานอัพต่อได้ละ แต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ เอาล่ะ วันแข่งม้าวันนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้
A few moments later.
ในที่สุดก็จะได้ต่อเติมบ้านแล้ว ไหนๆก็ซื้อของด้วยเลยดีกว่า
One hour later.
ขอข้ามเวลาฟาร์มเงินมาเป็นอีกเทศกาลเลยละกัน แน่นอนว่าปีแรกนี้ยังเข้าร่วมไม่ได้ นั่นก็คือเทศกาลประกวดอาหารค่ะ และที่ลงประกวดด้วยไม่ได้ ก็เพราะยังไม่มีห้องครัวแล้วนะ จากที่เห็นในฟาร์มจะเห็นว่าเราปลูกไชเท้าเป็นหลัก เพราะเป็นแหล่งรายได้ช่วงต้นของเกมที่ต้นทุนต่ำสุดแล้ว และถึงแม้ตอนนี้จะออกมาแค่สามตอน แต่จริงๆคือช่วงนี้จะน้ำเยอะมาก หรือก็คือช่วงนี้ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าไหร่แล้วนะ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ว่าคนแคระทุกคนชอบแป้งสาลีเนาะ ปกติแล้วในฉบับดั้งเดิมจะแข่งด้วยค่าฟื้นพลังกายโดยไม่จำกัดประเภทของอาหาร แต่สำหรับภาคนี้จะมีการกำหนดธีมอาหารที่จะแข่งขัน โดยเราจะทราบธีมจากนักชิมก่อนแล้วกลับบ้านไปทำอาหารมาส่ง หรือก็คือเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งมางานเทศกาลอีกรอบนั่นเอง ปีแรกเป็นเครื่องดื่มแฮะ แต่ถึงรู้ไปเราก็ลงแข่งไม่ได้อยู่ดี เอาเถอะถึงจะลงประกวดไม่ได้ แต่ก็ไปดูเอาสนุกละกัน สงสัยของคาเรนน่าจะเป็นสสารมืด เอาล่ะ เริ่มงานเลยละกัน สมกับเป็นตัวเต็งและเป็นผู้ชายคนเดียวที่ลงแข่งแล้วนะ อันนี้ดีกรีลูกสาวโรงเตี๊ยมประจำเมืองในบรรดาสาวๆ ถือว่าทำอาหารได้ดีที่สุดแล้วนะ เพราะถ้าอ้างอิงจากข้อมูลที่มีบวกกับความเห็นของเอด้าเอง ก็จะเรียงตามลำดับเป็น รัน โปปุริ เจนนิเฟอร์ มารี เอลลี่ และคาเรน โดยโปปุริกับเจนนิเฟอร์นั้นไม่แน่ใจ เพราะข้อมูลนั้นมีน้อยมากๆ ซึ่งทราบแค่ว่าโปปุริจะชอบไข่ม้วนย่าง ส่วนเจนนิเฟอร์จะชอบเกาลัดมากๆ สำหรับมารีนั้นจากคำพูดของบาซินหรือพ่อของเธอ จะบอกว่าไม่ค่อยแตะครัวเท่าไหร่ ส่วนอาหารของเอลี่จำได้ว่าจากคำพูดของน้องยูก็มักจะบ่นว่าอาหารของพี่สาวจืดชืดมาก ซึ่งน่าจะอิงจากอาหารโรงพยาบาล ที่จะเน้นโภชนาการโดยไม่คำนึงถึงรสชาติ ส่วนคาเรน ถ้าจำไม่ผิดคือนางมั่นใจว่าอร่อยแน่นอน ไม่ต้องชิมหรอก ค่ะ มั่นใจจนนักชิมอึ้ง และแล้วนักชิมก็ได้ลิ้มลองหมดแล้ว ได้เวลาของการประกาศผล โอ๊ะ ผิดคาดแฮะ โอ้โห หล่อมาเชียว และแล้วเทศกาลประกวดอาหารในปีแรกก็สิ้นสุดลงแล้วนะคะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของคนในเมืองที่จำได้ก็คือ ลิเลียจะถนัดในเมนูบ้านๆ โดยเฉพาะเมนูที่มีไข่เป็นส่วนผสม ส่วนมันน่าที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องดื่มอย่างการบ่มไวน์องุ่น จึงชำนาญด้านอาหารประเภทหมักดองและบ่ม และแอนนาที่แม้จะไม่ได้ลงประกวด แต่ก็ถนัดอาหารประเภทของหวานมากที่สุด เอาล่ะ มาตรวจงานกันค่ะ ว่าเหล่าคนแคระรดน้ำครบหมดหรือไม่ งานเสร็จแล้ว เซฟและนอนได้